คุณมีนกลับขึ้นมานำเป็นอันดับหนึ่งนะผ่านหน้าสแตนไปเมื่อกี้นะครับตามด้วยคุณชายนะครับคุณชายกำลังโค้งก็จะผ่านหน้าสแตนตอนนี้นะครับ คุณมีนอันดับหนึ่งคุณชายอันดับสองคุณประพลอันดับสามคุณเอ็มเอ็มอันดับสี่และคุณอนิรุธอันดับห้าครับเวลาผ่านไปสามสิบหกนาทีนะครับ ตอนนี้อันดับหนึ่งกับอันดับสองขึ้นขึ้นลงลงนะครับผัดกันนะครับ ใครพลาดก็ คันท้ายขึ้นนะครับ
กำลังมันเลยฟิล เอ๊ะน้ำมันน้ำมัน
คุณเบนซ์นะตกคุณประพลนะตกมาเป็นอันดับสี่นะครับจำแต่ชื่อเล่น คุณมีอันดับหนึ่งนะครับคุณชายอันดับสองนะครับคุณเอฟเอ็มอันดับสามนะครับคุณประพลอันดับสี่และคุณอนิรุธอันดับห้านะฮะ คุณชายนะครับรู้สึกจะเร็วเหลือเกินไล่คุณมีนขึ้นมาแล้ว คุณมีนนะครับอันดับ